เธอชื่ออะไรอ่ะ
เราชื่อลิน
ชื่อบี้
บี้ธิติพรหงส์8ปะ
ใช่
เราแบง
เราเบส
ธนพลวิริยากุล คนที่เธอมาแย่งทุเรียนฟรีด้วย
แกเป็นนักเรียนทุนใช่ปะแกต้องใช้เงินคนอื่นมาออกเงินค่าเรียนให้แก
แกจะจ้างให้เรา ให้แกลอกข้อสอบเนี่ยนะ
คือกูโง่เว้ย
แต่กูจ่ายได้
แต่กูจ่ายได้
โรงเรียนแม่งโกงเราก่อนด้วยพ่อเราต้องจ่ายค่าแปรเจ๊ให้ผอ.
มันให้โอกาสที่ดีกับบี้มากกว่านะลูก
โรงเรียนหาเงินจากพวกเราได้ แล้วทำไมเราจะหาเงินจากโรงเรียนบ้างไม่ได้
เราจะส่งคำตอบให้ทั้งหมด 13 วิชา เราคิดคนละ 30,000 บาท เราจะใช้นาฬิกาในห้องสอบเป็นตัวบอกคำตอบ เข็มวินาทีเป็นตัวแทนกขคง ถ้ามือขวาของเราขยับตอนที่เข็มวินาทีอยู่ที่เลขอะไร คำตอบก็คือข้อนั้น
ตรงนั้นน่ะทำอะไร
ผอ.จะยึดทุนเรียนฟรีของเธอผอ.จะลงโทษพวกเราไม่ได้นะคะ
จะลองดูไหมว่าทำได้หรือไม่ได้
รู้จักการสอบแทนปะถ้าน้องทำจะมีลูกค้าอยู่เยอะเลย
โกงข้อสอบมันได้เงินเยอะใช่ไหมบี้แกสอนเราทำเลยดิ
ลูกค้าตั้ง800คนจ่ายให้น้องคนละ50,000
พวกเราจะได้เงินหลัก10 ล้านเลยนะเว้ย
ที่พ่อยัดเงินเข้าเรียนให้ผมได้ผมก็ทำแบบที่พ่อทำไง
แต่โลกมันทำงานแบบนี้และระบบของมันก็เป็นแบบนี้
เป็นคนดีอ่ะมันอยู่ไม่รอดหรอก
นี่ยังไม่สำนึกอีกว่าตัวเองผิด
รู้ดิว่าทำไมจะไม่รู้อ่ะ
ทุกที่ขอบโลกแสนไกลจะพาเธอข้ามไป